Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม SLIMEISEKAIMemories โดยวันนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาก็ได้อัป patch ใหม่มาแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบมีเยอะเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งมีตู้สุ่มกาชามาใหม่ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาส่องทั้งหมดเลยนะครับว่ามันอัปเดตเนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับอีเวนต์ครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามี สอง อันนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เป็นกิจกรรมของเดียโบนั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีระยะเวลาเนี่ยผมเหลืออีกประมาณ ยี่สิบแปด วันเท่านั้นนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เหมือนเราได้ หนึ่งร้อย เพชรไปฟรีๆเลยนะครับ ดูพลังเด็กครับ ห้าหมื่น นะครับ สบายๆครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ร้อยเพชรเหมือนกับเขาแจกฟรีเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะจ๊ะตรงนี้ และก็กิจกรรมนี้ครับ Nation of Monster Diabolic Secretary นะครับ โดยในส่วนของตรงนี้นั้นนะครับ มันก็จะมีเป็นพวก Story Quest นะครับ ก็จะเป็นการผ่านด่านต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของ Diablo นะครับ ก็มีเพชร แล้วก็มีของให้อัพตัวเรานะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านนี้นะครับ ปลดล็อกเหมือนเดิมครับ Beginner ผ่านเสร็จ Normal Expert นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไอ้เม็ดตรงนี้เนี่ยนะครับ เหลืองๆตรงนี้สามารถนำไปแลกของได้ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อยสามสิบ แล้วนะครับ ถ้าครบจำนวนก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือครับ นี่ครับ มีเบนนิมารูด้วยนะครับ นี่นะครับ เออ แล้วผมลืมบอกไปนะครับ รู้สึกว่าถ้า login วันแรกเนี่ย มันจะได้เบนนิมารูร่างนี้มาเลยนะครับ ฟรีๆนะครับ แล้วเราก็สามารถเก็บเหรียญเนี่ยไป awake ได้นะนะครับ นี่ครับ ก็เยอะเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านนี้ นี่ของรางวัลเยอะเลยนะครับ รออยู่นะครับ นี่เราก็มีด้วยนะ Octagram นะครับ Emblem นะครับ ในส่วนของตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเอาไปแลกมิริมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใน shop นะฮะ นี่ครับ ของรางวัลเยอะแยะเลยเนาะนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันก็แล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะ นี่ครับแล้วก็มีบิงโกมาใหม่ด้วยครับสำหรับอีเวนต์ของเบนนิมารูนะครับ เมื่อทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะได้หินมา awake เบนนิมารูร่างนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาทำก็แล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้ต่อมานะครับเรามาดูทางด้านของ shop ที่เข้ามาใหม่กันดีกว่านะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีระยะเวลาด้วยนะครับ ผมเหลืออีกประมาณสัก สามสิบเอ็ด วันนะครับอีเวนต์บาซ่านะครับ แล้วก็ Octagram Bazaar นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ ตรงนี้เราก็ใช้เหรียญตรงนี้นะครับ สามารถนำมาซื้อได้นะครับ ใครอยากจะ awake เบนิมารูก็สามารถที่จะมาซื้อทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ สี่พัน กว่าแล้วเนาะ ถ้าจะแลกก็ ห้าพัน ครับ นี่ประมาณนี้เลย หินเหิน อัปเกรดตัวละครนะครับ ตรงนี้เพียบเลยนะครับ หิน ability นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Octagram Bazaar นะครับ อ่า ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ใช้ไอ้เม็ดเนี้ยนะครับ หนึ่งร้อย เม็ดนะครับแล้วก็แลกกันไปเลยกับมิริมอวกาศนะครับ เดี๋ยวจะอ่าน skill คร่าวๆให้ฟังกันละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวมิริมอวกาศนะครับ ในระดับ ห้า ดาวนะ skill ของเขานะครับก็จะเป็น Dragon Slash ครับ จะเป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับ ใส่เป้าหมายเดียว สร้างความเสียหาย สี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วน Battle Skill นะครับก็จะเป็น Dragon Princess Aura นะครับ เพิ่มอัตราการเจาะให้กับตัวเองนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเพิ่มพลังเจาะเกราะให้กับตัวเองด้วยนะครับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น Beyond Compare ครับ เพิ่มอัตรา Critical ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมยังลดพลังป้องกันของเป้าหมายได้ด้วยนะครับ แต่เป็นเป้าหมายเดียวนะครับ ลดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็จัดว่าเป็นมิลิมที่แบบสาย damage เต็มตัวเลยนะครับ แรงจัดๆสำหรับตัวนี้นะครับ ก็พยายามทำกิจกรรมแล้วก็แลกมาให้ได้นะจ๊ะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้และไฮไลท์ครับมันอยู่ที่ตรงนี้ครับสองตัวที่จะเข้ามานะครับก็มีชิออนนะครับในระดับห้าดาวธาตุมืดนะครับกับเดียโบห้าดาวนะครับธาตุมืดเหมือนกันนะครับใครที่ดองเพชรไว้อยู่นะครับแล้วก็เล่นธาตุมืดด้วยแนะนำนะครับสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะเดียโบนะครับแจ่มมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าสองตัวนี้กันดีกว่าครับว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ulti ของเจ้าเดียโบนะครับก็คือ Final Wall นะครับจะเป็นการโจมตีทางกายภาพมืดนะครับใส่เป้าหมายเดียวสร้างความเสียหายนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ส่วน Battle Skill นะครับก็จะมี Devotion ครับ เพิ่ม Attack ให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แถมยังลดความต้านทานความมืดของเป้าหมายทั้งหมดด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น Soul Manipulation นะครับ จะเป็นการเปลี่ยน Soul of Skill นะครับ หนึ่งชิ้นเป็น Soul of Divine Protection นะครับ แล้วก็เพิ่มเกจ Soul of Divine Protection ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ขอแนะนำเลยว่าใครที่เล่นธาตุมืดอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเหมือนกันครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ยนะ ถือว่าโหดอยู่เลยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูในด้านของชิออนห้าดาวธาตุมืดกันบ้างนะครับ โดยในส่วนของชิออนนั้นนะครับจะมาในรูปแบบ Protection นะในธาตุมืดนะครับ ไม่ใช่ตัว Battle นะครับ เรียกง่ายๆก็คือตัว Lead นั่นเองนะครับ ก็จะมีเพิ่ม Attack ให้กับธาตุมืดฝั่งเราทั้งหมดนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ให้กับธาตุไฟครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วน Protection Skill นะครับ ก็จะมี Forest Secretary นะครับ จะเป็นการเปลี่ยน Soul of Skill นะครับ เป็น Soul of Divine Protection นะครับ แล้วก็ยังเพิ่มเกจ ulti นะครับ ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ ก็จัดว่าเป็น Protection ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ใครที่เล่นธาตุมืดอยู่นะครับ ตุ่มหาได้เลยนะครับ แจ่มมาก และฉันก็ไม่อยากจะขิงพวกนายนะนะ ฉันก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเดียโบรนะครับ ก็ roll เดียวเท่านั้นนะฮะ จะเอาอะไรล่ะครับกับ King of ตู้ rate นะครับ roll เดียวเนี่ยตัวม่วงมาถึงสองตัวเลยนะครับ ก็มีเดียโบหนึ่งตัวนะครับ กับนี่ครับบาเลต้าครับ หลังจากที่ผมล่ำร้องมานานนะครับ ว่าอยากจะได้นายเหลือเกินนะครับ วันนี้ก็จัดมาให้เลยสองตัวนะฮะแจ่มมาก ส่วนใครที่สุ่มได้แบบฉันนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ แต่ฉันว่าก็คงยากแล้วนะ ก็กำลังปั้นอยู่นะครับสำหรับสองตัวนี้นะฮะ อี พี ก็ สองหมื่น แล้วนะครับ เหลือปั้นอีกเยอะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เดียโบด้วย เดี๋ยวคืนนี้น่าจะซัดยาวครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ดูครับสำหรับผมนะเล่นสายลมกับมืดนะครับ ผสมผสานกันนะฮะอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยแหละครับเบนนี่มารูในธาตุมืดเนี่ยเขาแจกให้ฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ulti ของเบนนี่มารูธาตุมืดนะครับ ก็จะเป็น Dark Flame Slash นะครับ จะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ สร้างความเสียหาย สามร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แล้วก็ Battle Skill นะครับ ก็จะมี Battle Rush ก็จะเป็นการลด def ศัตรูเป้าหมายเดียวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ แล้วแถมยังเพิ่มอัตรา Critical ให้กับตัวเองด้วย rate ก็อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Dark Tactic นะครับ จะเพิ่มอัตราการหลบหลีก stun ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมมองว่าก็นำไปเล่นได้นะครับ โดยเฉพาะมันมีอีเวนต์อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเอา awake ตัวมันได้นะครับ ก็แนะนำถ้าใครเล่นธาตุมืดลองปั้นตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็เอาไปลงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันยังมีการหลบหลีก stun ให้กับทีมเราได้นะครับ เราก็ยังลดเกราะศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง buff critical ให้กับตัวมันด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน น่าเล่นมาก น่าสนใจครับตัวนี้ และสำหรับกิจกรรมอีเวนต์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่สุ่มแล้วได้ตัวอะไรนะครับ สามารถพิมพ์เข้ามาขิงกันได้นะจ๊ะ ฉันพร้อมที่จะเข้าไปตอบทุกคนนะครับ แล้วถ้าเกิดผมมีข้อมูลอะไรดีๆอีกนะครับ ก็จะลงคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ติดตามกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปละ